สวัสดีครับ มื้อนี้ผมน้าอ๊อฟตกปลาครับ มาออกหมายครับ กับหมายธรรมชาติครับ มื้อนี้ครับ กับเหยื่อที่ใส่ครับ เป็นเหยื่อเขาควายคือเก่าครับ หมายนี่อยู่บ้านบะยาวใหญ่ครับ อำเภออากาศอำนวยครับ เดี๋ยวสิให้เบิ่งสภาพหมายครับ บ่ได้มาหลายปีแล้วครับ นี่ สภาพหมายจะเป็นหมายน้ำขุ่นครับ สังเกตก็สิพอมีโตอยู่ครับ มันมีปลาขึ้นมาจิบอยู่ข้างฝั่งอยู่ครับ กับหมายธรรมชาติครับ หมายบะยาวใหญ่ครับ มื้อนี้ครับ กับเหยื่อเขาควายครับ ลองเบิ่งครับว่าสิมีโตมีแต้มบ่ครับ ไปลุ้นกันครับ โดนครับ โดน ปลาค่อไซส์สวยครับ กัดเหยื่อหมานสีดำครับ กินเต็มสองตะขอเลยครับ กับเหยื่อเขาควายครับ เก็บแต้มครับ โดนครับ โดน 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 ปลาค่อไซส์สวยครับ กัดเหยื่อหมานครับ นี่ครับ สองแต้มครับ กัดเหยื่อหมานสีดำครับ เก็บแต้มครับผม โดนครับ โดน โดนครับ โดน ไซส์สวยอีกโตครับ กัดเหยื่อหมานสีดำครับ ที่ทำจากเขาควายครับ แต้มสามครับ กัดโหดครับ หมายน้ำขุ่นครับ